สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่ผู้สุคนนะคะเด้อวันนี้มาพบพ้อกันแล้วค่ะกับแซ่บสไตล์ยายดวงจ้า มาพบพ้อกันช่วงบ่ายๆบ่ายสามบ่ายสี่เวลากินของยายดวงจ้ามื้อนี้เนาะ กะมื้อนี้อากาศดีบ่ค่อยดีจ้ะพี่น้องเว้าผิด <laughs> อากาศแย่ๆจ้ะมื้อนี้ อากาศแบบฝนตกฝนลมไหมค่ะอาทิตย์ที่แล้วที่ลงคลิปไปบอกว่า อากาศดีมีแดดมีหยัง บัดนี้พอบ่ข้ามคืนบ่กี่มื้อมาฝนตกมืดครึ้มอากาศเย็น เป็นหน้าร้อนที่น่าเบื่อที่สุดค่ะในฟินแลนด์ช่วงอากาศที่แบบว่าอากาศมันจะแปรปรวนตลอดค่ะเดี๋ยวก็ฝน เดี๋ยวก็แดดบางเที่ย ห้านาทีตกห้านาทีแดดก็มีค่ะพี่น้องจ้าอากาศ บ่แน่นอนบ่บ่บ่คือบ้านเฮาเด้คันว่าฝนตกก็คือฝนตกโดนเติบเป็นสิบเป็นชั่วโมงงั้นบ่บ้านเฮาถ้าเกิดหน้าฝนอันนี้ขนาดหน้าร้อนกลับกลายเป็นหน้าฝนนะพี่น้องจ้ามีแต่ฝนลงหมดมื้อโปรยปรายแบบเฮ็ดให้เฮารำคาญจั่งซี้นะเพราะนั้น อากาศมันเลยบ่แน่นอนจ้ะก็เลยบางมื้อน่ะก็เฮ็ดให้เฮาแบบ อ่ะรู้สึกแบบบางเทื่อก็อยากอยู่เรือนบางเทื่อก็ถ้าเป็นวันหยุดนะถ้าบ่ว่าบ่ได้เฮ็ดงานก็บ่อยากออกไปไสจ้ะถ้าเกิดเป็นวันทำงานเนี่ยก็อยากให้เป็นมื้อที่ฝนตกเพราะว่าเราเฮ็ดงานเราบ่ได้ออกข้างนอกแต่ถ้าเกิดเป็นวันหยุดเราก็อยากให้เป็นมื้อที่มีแดดเพราะว่าจะได้ออกข้างนอกค่ะ นี่แหละค่ะบรรยากาศความรู้สึกของคนที่อยู่เมืองหนาวๆมันก็จะเป็นแบบนี้แหละจ้ะอากาศที่บ่แน่นอนเนาะ พ่อแม่พี่น้องเป็นไดจ้ะทางบ้านเฮาฝนตกบ่เพราะว่าบ้านเฮาหน้าฝนแต่กลับได้ยินข่าวว่าแล้งเนาะ เขาเจ้าก็ดำไร่ดำนาลกกาแม่นบ่จ้ะ อ๋อเนาะ บัดนี้ บ้านยายดวงก็ได้ถามพ่อพ่อว่าบ่ทันได้บ่ทันได้ดำจ้ะก็กำลังลกกาอยู่ว่าซั่นหาคนลกยากยากพี่น้องจ้ะซุมื้อนี้แรงงานก็หายากเนาะค่าแรงจ้างลกกาดำนานี่ก็แพงขึ้นเด้อพี่น้องแพงซุอย่างค่ะซุมื้อนี้เนาะ เอาล่ะจ้ะบ่ว่าบ่หลายใหญ่ห่างมื้อนี้ยายดวงมีแนวกินเล่นๆมาสู่พี่สู่น้องก็คือ กุ้งนางรำสวรรค์น้ำจิ้ม นรกจ้ะ ป๊าดชื่อเป็นตาย้านแท้ ก็บ่แม่นกับจักยำจักตำจัก สิว่าจั่งใดมันอันโขลกๆผสมใส่กันแล้วก็มาเทราดเลยแหมจ้ะก็เลยตั้งชื่อให้นางแบบนี้ว่ากุ้งนางรำ <laughs> เป็นหยังจั่งเอิ้นว่ากุ้งนางรำก็เพราะว่ามันสุกแล้วจ้ะกินสุกแล้วก็สวยแล้วก็กินได้เลยจ้ะ <laughs> สุกสะอาดปลอดภัยเพราะว่ามันบ่ดิบจ้ะมันสุกเรียบร้อยแล้ว กุ้งก็กุ้งบ่ค่อยใหญ่ปานใดจ้ะพี่น้องจ้าอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวยกหน้าตาให้ดูก่อนค่ะ นี่ค่ะหน้าตาเป็นสีเดี๋ยวน้ำสิเหี่ยจ้ะ <laughs> เดี๋ยวน้ำเดี๋ยวน้ำยำก่อนสิเหี่ย เผ็ดเผ็ดพี่น้อง เอาอีกแล้วว่าสิบ่ให้เจ้าของเผ็ดกับเผ็ดคือเก่า เอาว่าจั่งใดเนาะบัดนี้ เผ็ดแสบคอยาวๆเลยจ้ะ โอ้ยแนวห้องข่อยแสบคอเลย เตรียม น้ำลายอ้อน้ำลายแตก <laughs> ขออภัยพี่น้องจ้ะมันมันน้ำลายแตกอัตโนมัติเลยค่ะว่ามันเจอของเปรี้ยวๆของแซ่บๆจัดจ้านต่อหน้าต่อตามันเลย <laughs> เป็นอัตโนมัติที่น้ำลายมันจะเฮ็ดลิ้นมันจะเฮ็ดปฏิกิริยาขับน้ำลายออกมานะพี่น้อง <laughs> เอาล่ะบ่เว้าหลายใหญ่ห่างลุยกันเลยจ้ะเนาะเผ็ดเผ็ดแหม ยายดวงสิรอดบ่น้อมื้อนี้ <laughs> กุ้งจ้ะกุ้ง อืม แซ่บจ้ะพี่น้องจ๋า อืม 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 ทับหน้าทับหน้าด้วยแครอทกับพริกอ๋อ ขี้มูกไหลแล้วบัดเนี่ย อืม อืม โอ้ยแซ่บแฮงพี่น้อง แซ่บ แซ่บอีหลีจ้ะรสชาติเนี่ย เปรี้ยวหวานเค็ม อืม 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 เต็มปากเต็มคำจ้ะ <coughs> อืม เป็นเมนูที่แบบว่า เดินทางไกลมาเมื่อยล้าซัดได้เลยจ้ะ ซื่นหมอกกอก ไผเมาเมาแห้งๆหายเมาเลยจ้ะพี่น้องจ้า อืม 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 แซ่บ โอ้ยขี้มูกไหลแล้วบัดนี้ อืม อืม แซ่บ แซ่บหลายพี่น้องแซ่บจนบ่มีคำเว้าจ้ะ อืม แซ่บแห้ง มะเขือฉ่ำๆหวาน อืม แซ่บ กุ้งนางรำ อืม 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 ฝนกำลังลง ฝนกำลังรินจ้ะ รินน้อยๆลงพอบ่ให้คนอยากออกบ้าน อ๋อ แซ่บอุบาทว์อุพโลพี่น้องเอ้ย อืม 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 แซ่บอีหลีพี่น้องแซ่บบ่มีคำบอกจ้ะ มะเขือเทศหวานหวานจ้ะ หวานอีหลีบ่หวานน้ำเด้มันบ่แต่งหนึ่งน้ำรสชาติหวานเลยค่ะ หวานแก้วเผ็ด <laughs> กินเล่นก็ได้จ้ะเพราะหวานหวาน อืม ยำแตกเปาะๆอยู่ อืม อืม ออนซอนพี่น้อง อืม ขอซดน้ำทั้งหน่อยจ้ะเผ็ดๆ อืม <coughs> นัวแซ่บจ้ะพี่น้องจ้ะ เป็นไงพี่น้อง แซ่บบ่จ้ะแซ่บแซ่บ ยายดอกไม้สู้กินแล้วจ้ากุ้งนางรำสวรรค์น้ำจิ้มนรกนะนะ ก็พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะพี่น้องจ้าคอยติดตามว่ายายดวงสิเฮ็ดหยังสู่พี่สู่น้องกินนะคะ เดี๋ยวถ้ามีหยังแซ่บๆก็สิมาเฮ็ดสู่กันกินที่เก่าอ่ะจ้ะ ตอนนี้ต้องขอตัวไปก่อนค่ะเผ็ดแห้ง พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ